คงเป็นเรื่องของ การที่จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะในส่วนของผลประกอบการของไตรมาส 3 ของปีนี้นะคะในส่วนของ เอกสารท่านนักลงทุนก็คงได้รับไปแล้วนะคะเพราะว่าเราแจ้งผลประกอบการกับตลาดหลักทรัพย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็มีการวิเคราะห์ในส่วนของ MD&A ที่ส่งให้แล้วนะคะแล้วก็เมื่อวานมีจัดจริงๆเมื่อวันอังคารนะคะที่มีจัดกับทางผู้ลงทุนแล้วก็ทาง Analyst นะคะที่เป็น Quarterly Meeting ก็ได้อัปโหลดในส่วนของ Presentation เข้าไปในเว็บไซต์แล้วนะคะวันนี้ก็มีเอกสารที่มาแจกท่านนักลงทุนด้วยแต่ว่าเดี๋ยวก็คงอยากจะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของเหตุการณ์ ที่ผ่านมาของไตรมาส 3นะคะวันนี้จริงๆเรื่องหลักๆที่อยากจะ เล่าให้ฟังก็คงมี4เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องของไตรมาส 3แล้วก็คงจะมองไปถึง สิ้นปีซึ่งจริงๆเหลือเวลาอีกแค่ประมาณเดือนกว่านะคะก็ค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเล่าให้ท่านนักลงทุนฟังไปจนถึงปีหน้านะคะแล้วก็ในปีต่อไปตามแผนการขยายงาน5ปีของเราซึ่งได้ประกาศไปเมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะคะก็ถือว่าปีแรกเนี่ยก็จะสิ้นสุดตามแผนนะคะแล้วก็เหลืออีก4ปีในส่วนที่2เนี่ยค่ะที่อยากจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมก็คือเราได้ทำวิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะคือในปีนี้เนี่ย ตั้งแต่ที่เราประกาศแผนการขยายงาน5ปีไปนะคะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมันก็มีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก็สิ่งที่สำคัญที่หลายท่านเป็นกังวลก็คงจะเป็นเรื่องของ สภาวะเศรษฐกิจที่ต่างประเทศด้วยนะคะก็คือหนี้สินในเรื่องของปัญหาหนี้สินนะคะที่ยุโรปซึ่งเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจของทางอเมริกาเองซึ่งก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะคะอันนี้ก็มีความกังวล เข้ามาว่ามันจะมีผลกระทบกับนักท่องเที่ยวจากกลุ่มยุโรปหรือกลุ่มอเมริกาที่เดินทางมาไม่ว่าจะมาทำธุรกิจที่ประเทศไทยหรือมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยหรือเปล่าแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ก็ให้ความสนใจค่อนข้างมากเช่นกันก็คือการเติบโตของตลาดที่เกิดขึ้นในภูมิภาคของเราเองแล้วก็รวมไปถึงรัสเซียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปด้วยนะคะซึ่งเติบโตค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็อยากจะ ใช้โอกาสนี้นะคะที่จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังถึงมุมมองแล้วก็การวิเคราะห์ของบริษัทว่าผลกระทบของสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกแล้วก็การเติบโตการเปลี่ยนแปลงของประชากรของโลกเนี่ยค่ะมันจะมีผลดีอย่างไรกับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะแล้วก็ในส่วนที่3ก็คงจะเป็นในเรื่องของการ อัปเดตนะคะสถานะของการลงทุนนะคะการขยายงานของตามแผนการขยายงานที่เราได้แจ้งไว้นะคะแล้วก็แผนที่จะมีต่อไปใน 2-3 ปีข้างหน้านะคะในส่วนที่3จริงๆแล้วก็เป็น ยุทธศาสตร์ที่สำคัญของบริษัทอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะในเรื่องของการดูแลผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดนะคะที่เราพยายามที่จะดูแลให้ครบทุกภาคส่วนนะคะในวันนี้ก็คงอยากจะมาเล่าให้ฟังถึง การที่เราดูแลปกป้องผู้มีส่วนได้เสียโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะก็คือเรื่องของมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะคะว่ามีผลกระทบอย่างไรและเราได้มีการดูแลผู้มีส่วนได้เสียในส่วนต่างๆอย่างไรนะคะก็คงจะเป็นใน4ส่วนที่สำคัญนะคะในส่วนแรกเดี๋ยวก็จะให้คุณไกรลักษณ์นะคะซึ่งเป็น ประธานเจ้าหน้าที่บริหารทางการเงินนะคะช่วยอธิบายในส่วนนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่าน ขออนุญาตเริ่มที่ภาพรวมก่อนละกันนะครับ
กดอันนี้แล้วก็หันดูนะคะ
ต้องเรียกว่าภาพรวมนะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในไตรมาส 3 ของปีนี้นะครับต้องเรียกว่ายังมีการเติบโตที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับถ้าดูนะครับปีนี้เนี่ยนะฮะเรามี นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเยี่ยมเยียนประเทศไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ใน Q1 Q2 นะครับใน Q3 เองเนี่ยนะครับตัวเลขที่ทางททท.เก็บได้เนี่ยก็คือว่าเรามีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามาถึง 4.7 ล้านคนนะครับซึ่งนับเป็น quarter ที่สูงเป็นอันดับ 2 ในรอบ 5 ปีนะครับที่ผ่านมานะครับปกติแล้ว quarter 3เป็น quarter ที่ไม่ค่อยจะร้อนแรงเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเทียบก็จะเป็น quarter ที่ 3 ของปีในแง่ของ performance นะครับ ถ้าดูรวมนะครับ9เดือนเนี่ยอยู่ที่ 14.4 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 29% นะครับจากปีที่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าดูในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเติบโตจากปีที่แล้วในทุกๆเดือนเลยทีเดียวนะครับ ในแง่ของถ้ามาดูเป็นแตกเป็นรายภูมิภาคนะครับตารางนี้ แสดงให้เห็นถึงตัว ว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ยที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนมันเท่าไหร่นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีความเติบโตที่ดีนะครับ ในทุกๆภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็น East Asia นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นภูมิภาคที่เดินทางเข้ามาไปยังประเทศไทยสูงที่สุดคือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็มีการเติบโตนะครับรวมทั้งปีนี้9เดือนเนี่ยนะฮะก็ประมาณ 38% นะครับยุโรปนะฮะ เป็นอันดับ2นะครับก็ยังมีการเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ ทางหนี้นะครับ ในทวีปเนี่ยที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ยังมีการเติบโตที่ดีนะครับทวีปอเมริกานะครับก็ยังเติบโตนะครับนี่เราเห็น การเติบโตเนี่ยระดับ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ ที่อยากจะเน้นย้ำนะครับที่อยากจะชี้ตรงนี้ก็คือเรื่องของตัว ประเทศจีนนะครับรัสเซียแล้วก็อินเดียนะครับหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า RIC นะครับ จะเห็นว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยจับตามองอยู่พอสมควรนะครับเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ โครงสร้างประชากรเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับคือคนชั้นกลางเนี่ย มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าตัว RIC นะครับจะมีการเดินทางเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย RIC มีการเพิ่มตัวสูงขึ้นนะครับในการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับจะเห็นว่า ทั้ง จีนเองนะครับรัสเซียอินเดียเนี่ยวันนี้รวมกันเนี่ยประมาณสัก 15% ของคนที่เขาเดินทางเข้ามาอย่างประเทศไทยนะครับเราก็เห็น growth เนี่ยอย่างจีนเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยโตมากกว่า 50% นะครับคือโตประมาณ 62% นะครับรัสเซีย 55% นะครับอินเดีย 30% นะครับ ในส่วนของ ERAWAN เราเองนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามี รายได้จากนักท่องเที่ยวแต่ละภูมิภาคที่กระจายตัว แตกต่างกันนะครับจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ดูในแง่ของลูกค้าของเราเนี่ย จะมีการเติบโตในทุกๆภูมิภาคที่มานะครับ ลูกค้า ที่เราทำรายได้ที่ทำสร้างรายได้กับทางกลุ่มในแง่ของ ค่าเช่าห้องพักเนี่ยมากที่สุดก็คือลูกค้าจากสหรัฐอเมริกานะครับ ปีนี้มีการเติบโตประมาณ 30% นะครับ ลูกค้าจากอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้า ทาง business นะครับคือเดินทางเข้ามาทำธุรกิจนะครับส่วนใหญ่ก็จะพักอยู่ในโรงแรม ระดับ5ดาวในกรุงเทพของเรานะครับข้อดีของเขาก็คือว่า ลูกค้าธุรกิจเนี่ยยังไงแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีจำนวนการเดินทางที่ค่อนข้างแน่นอนแล้วก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของ volume ที่เข้ามานะครับแล้วก็เรื่องของการที่เขา พอเขาพักที่ไหนเนี่ยแล้วเขาพอใจเนี่ยเขาก็จะพักที่นั่นนะครับถ้าเราดูโรงแรม5ดาวของเราเนี่ยจะเห็นว่าตัว Account ต่างๆครับคือรายชื่อของลูกค้าบริษัทเนี่ย บางรายเนี่ยอยู่กันมาเป็น10ปีนะครับแล้วก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับแล้วก็มีลูกค้ารายใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ลูกค้าชาวไทยนะครับวันนี้ทำรายได้ให้เราเป็นอันดับ2นะครับข้อดีก็คือว่าลูกค้าชาวไทยเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรในต่างประเทศหรือในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ยัง ใช้จ่ายในการท่องเที่ยวอยู่นะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม ลูกค้าที่สำคัญของเรานะครับต่อไปนะครับ ฮ่องกงสิงคโปร์นะครับก็ยังมีการเติบโตที่ดีนะครับจริงต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น location ที่เป็นมีทำเลที่ดีนะครับคือทั้งฮ่องกงและสิงคโปร์เนี่ยอยู่ใกล้เราหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะเดินทางไปไหนสั้นๆเนี่ยไทยเป็นประเทศที่เขาคิดถึงเป็นอันดับแรกๆนะครับ จีนนะครับอินเดียรัสเซียจะเห็นว่าเติบโตสูงมากนะครับ วันนี้ในพอร์ตของเราเนี่ยนะครับคนที่มาพักกับเราก็อยู่ประมาณ 15% นะครับรัสเซียเนี่ยปีที่แล้วโต 250% นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ มาดูตัว พอร์ตของเรานะครับเราแยกจริงๆเนี่ยขออธิบายนิดนึงก่อนละกันนะครับคือว่าเวลาเรา ดูตัวผลประกอบการของโรงแรมนะครับจริงๆจะมีตัวเลขทางการดำเนินงานอยู่ 2-3 ตัวที่สำคัญนะครับตัวแรกก็คงเป็นเรื่องของอัตราการเข้าพักนะครับหรือ occupancy rate นะครับแสดงให้เห็นว่ามีคนมาพักกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับตัวที่2ก็เป็นค่าห้องพักนะครับตัวที่3อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับก็คือเรียกว่า RevPAR นะครับมันคือ ตัวคูณของตัว อัตราการเข้าพักแล้วก็ค่าเช่านะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าแต่ละห้องจริงๆเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้เท่าไหร่นะครับซึ่งมาดูแยกแต่ละกลุ่มเนี่ยก็เห็นว่า ในแต่ละกลุ่มของเรานะครับก็คือโรงแรม5ดาว